สวัสดีค่ะ แม่ไพ่คือเก่าแหละค่ะ อันนี้สิมาร้องเพลงในแนวของฮันนี่ศรีอีสานนะคะเด้อเสียแรงล่อค่ะ เสียแรงที่น้องเฝ้ารอ เมื่อสิ้นวันขอก็เงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน ซื้อผ้านวมอ่อนละหมอนข้างไว้เฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยก็หายหน้าหายตา อ้ายคงมีคนข้างเคียง ไว้แนบกะเนียงแล้วจึงไม่มาหา น้องนั่งเอามือค้ำคาง หัวใจลอยด่างก็โศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุลาไปฮักเขาข้างเดียว เสียแห่งฮักกันหนักเหลือแสน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นหยังบ่แต่ง คอยเช้าแลงเป็นหยังบ่มา คนหล่อคนลวง สั่ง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 เดผู้ชายทุกลายเจ้าชู้จีกอ มาขอแล้ว คือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้ว คือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นสิ้นสิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มโลดอายท่านบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามัน เสียแฮงตั้งท่านางอายดินและฟ้า ขอแล้วมิเฉย ผู้ถูกเยยมันนายเอาเหลือ จังแม่นเสียแฮงโล ได้สู่ขอ ก็ยังหา จบแล้วค่ะ